รีวิวเต็ม สมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่นใหม่จาก Samsung Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี และ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ คุณผู้ชมได้ชมคลิปพรีวิวของ สอง รุ่นนี้กันไปแล้วนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นงาน Unpack นะครับ ซึ่งเรามีเวลาอยู่กับเครื่องน้อยไปสักนิดหนึ่งเราก็เลยทำลงรายละเอียดไม่ได้มากนัก หลังจากนั้น Samsung ก็ได้ทำการส่งเครื่องกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เราทำ Full Review ที่จะได้ชมกันในวันนี้นะครับ โอ้โห ตอนส่งเครื่องมา Samsung เขาเล่นใหญ่มากนะครับ นี่คือมิติใหม่ของการส่งเครื่องให้ทีมบล็อกเกอร์ที่รีวิวเลยนะฮะ เป็นกล่องสีดำขนาดใหญ่เคืองๆเลย แล้วพอเปิดกล่องมาก็มีแบบแท้แดน ลูกโป่ง pop up ลอยขึ้นมาฟูฟ่องนะครับ แล้วข้างในนั้นก็จะมีกล่อง Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี และ Z Flip สาม ห้า จี อยู่ในกล่องเดียวกันเลย วันนี้จะรีวิวเต็มลงรายละเอียดให้ครบทุกเรื่อง รวมไปถึงฟังก์ชันการใช้งานด้วยนะครับว่า สอง รุ่นนี้น่าใช้เพียงไหน ไปกันเลย เดี๋ยวรายละเอียดมันจะยาวมาก ไปเลยครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ทั้ง Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี และ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ มีสัดส่วนของ body นะครับ ใน dimension ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกว้างยาวสูง บาง มีขนาดที่เล็กลงอย่างละนิดอย่างละหน่อย คือ Samsung ได้ทำการปรับปรุงตัว body นะครับ การออกแบบให้มันดูแน่นดูกระชับดู firm มากยิ่งขึ้น สัดส่วนในแต่ละด้านเนี่ยจะเล็กลงประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรและความบางด้วยนะฮะ รวมไปถึงน้ำหนักก็เบาลงด้วยนะฮะ อย่างละนิดเหมือนกันสักประมาณ สิบ กว่ากรัม ซึ่งถ้าลองถือจับดูแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเออ การที่ออกแบบให้มันกระชับมากขึ้นให้มัน firm มากขึ้นเนี่ย การถือจับมันก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้นด้วยนะ แต่โดยรวมๆเนี่ยดูภาพรวมเนี่ยถ้าไม่เปรียบเทียบความแตกต่างของตัวเลขนะครับ จะแทบรู้สึกว่าใกล้เคียงกับของเดิมเลย ดีไซน์ก็คล้ายๆกันแต่ว่ามีการเก็บรายละเอียดให้ดูทันสมัยดูใหม่ยิ่งขึ้น เรื่องของความทนทานนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผู้ใช้นำมาตัดสินใจในการที่จะเลือกใช้สมาร์ทโฟนจอพับได้ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่ Samsung ทำทำหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือทนน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ความหมายของ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ก็คือสามารถทนน้ำได้ลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตร และอยู่ได้นานถึง สามสิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะสามารถใช้งาน สอง รุ่นนี้ได้อย่างสบายใจนะครับ จะโดนน้ำจะเอาไปล้างหรือทำความสะอาด หรือโดนน้ำหกใส่ คุณก็จะสบายใจได้ว่าเขาทนน้ำได้แน่นอน ความทนทานอย่างที่สองนะครับ Samsung ได้ทำการเลือกใช้ body เป็นวัสดุ Armor อลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเป็นอลูมิเนียมเกรดสูง ซึ่งจะมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ รวมไปถึงชิ้นส่วนต่างๆของตรงบริเวณที่พับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น hinge หรือกลไกที่อยู่ข้างในนะครับ ออกแบบมาให้ผู้ใช้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่าคุณจะใช้สมาร์ทโฟนจอพับได้แบบนี้นะครับ พับได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะพังง่ายๆครับ ผ่านการทดสอบมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองแสน ครั้งครับ หน้าจอยังคงพับได้ดีอยู่เลยนะฮะ และใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหา รวมไปถึงวัสดุตรงที่เป็นกระจกด้านบนสุดของจอที่พับได้นะครับ ก็จะเป็น Ultra Thin Glass นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนวัสดุให้มีความแข็งแรงมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้น ส่วนสีนะครับ Galaxy Z Fold สาม ห้า จี จะมี สาม สีให้เลือกนะครับ ทุกสีเนี่ยจะเรียกว่า Phantom ขึ้นหมดเลย แล้วก็ตามด้วย Color ของเขานะครับ เรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆ ก็คือสีเงิน สีเขียว แล้วก็สีดำ ทั้ง สาม สีของ Galaxy Z Fold สาม ห้า จี จะเป็นฝาหลังผิวด้านทั้งหมดเลย ไม่เป็นรอยนิ้วมือ อันนี้ชอบมากนะครับ ดูแลได้ง่ายมาก ส่วน Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี นะครับ เขาจะมี สี่ สีให้เลือกครับ มีสีครีม มีสีเขียว สีม่วงลาเวนเดอร์ แล้วก็สีดำ โดยเฉพาะสีดำเนี่ยจะเป็นสีที่เป็นตัวเดียวที่เป็นฝาหลังแบบผิวด้าน ที่เหลือเป็น glossy หมดเลย และยังมีสีพิเศษด้วยไปสั่งได้ที่ Samsung ดอท คอม นะครับ ตัวนั้นจะมีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีเทานะฮะ ซึ่งเป็นสีพิเศษต้องไปสั่งผ่านเว็บเท่านั้น เขาพยายามออกแบบให้ Z Flip สาม เนี่ยมีโทนสีที่อ่อนลง เพื่อที่จะต้องการให้ตัวโทรศัพท์มันเนี่ยเป็นยูนิเซ็กมากยิ่งขึ้น ก็คือคุณผู้ชายก็อยากจะใช้ได้นะครับ ซื้อไปเนี่ยผมว่าถ้าถามว่าสีไหนเหมาะกับคุณผู้ชาย สีดำครับ เป็นผิวด้านด้วย แล้วถือกับผู้ชายเนี่ยเหมาะมาก เผื่อใครอยากจะได้สมาร์ทโฟนตัวเล็กๆ พับได้ใส่กระเป๋ากางเกง พกง่ายๆ ผมว่าตัวนี้เหมาะมาก ต่อไปเป็นเรื่องของจอครับ เริ่มต้นที่ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ก่อนเลยนะครับ ทั้งจอด้านนอกที่เป็นจอเดี่ยวๆนะครับ และจอด้านในที่เป็นจอพับได้ของ Z Fold สาม นะครับ จะมีขนาดเท่าเดิมเหมือนปีที่แล้วเป๊ะเลย คือจอด้านนอก หกจุดสอง นิ้ว จอด้านในเมื่อกางออกมาแล้ว เจ็ดจุดหก นิ้ว ขนาดเท่าเดิมเป๊ะ แต่มีการเปลี่ยนวัสดุและชนิดของจอครับแล้วกระจกด้านหน้าเนี่ยปีนี้นะครับของปีนี้เขามีการเปลี่ยนนะฮะเริ่มตั้งแต่ท็อปกระจกด้านหน้าเลย กระจกเนี่ยเปลี่ยนเป็น Gorilla Glass Victus รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววัสดุจอด้านนอกที่เป็นจอ หกจุดสอง นิ้วตัวนี้นะครับ ของเดิมเป็น Super AMOLED คราวนี้เปลี่ยนเป็นจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ จอที่ดีที่สุดของ Samsung เท่ากับว่าหน้าจอทั้งด้านนอกและด้านในของ Z Fold สาม ห้า จี ตัวนี้จะเป็นจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ เหมือนกันเลยนะครับส่วนจอด้านในเนี่ยเมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยนะฮะนอกจากขนาด เจ็ดจุดหก นิ้วเท่าเดิมแล้วเนี่ยเขามีการเปลี่ยนวัสดุของ top บนสุดของหน้าจอด้านใน จากเดิมเนี่ยตอนเป็น Z Fold สอง นะครับถ้าเราเอานิ้วจิ้มเข้าไปเนี่ยมันจะดูนิ่มๆหน่อยเขาเปลี่ยน top ใหม่ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ย feeling ในการจิ้มลงไปบนหน้าจอนะครับเราจะรู้สึกว่ามันเป็นกระจกมากขึ้นแต่ไม่ต้องห่วงกระจกยังพับได้เหมือนเดิมยังเป็นจอพับได้เหมือนเดิม feeling ในการพับได้และความทนทานในการพับได้เหมือนเดิมนะครับตัวเครื่องเนี่ยเมื่อพับเข้ามาแล้วนะครับตรงส่วนข้องอตรงที่เป็นบริเวณพับเนี่ยจะดูแนบสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยอันนี้คือสิ่งที่ทาง Samsung ได้พัฒนาขึ้นมา ส่วน Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี นะครับหน้าจอด้านในก็ขนาดเท่าเดิมครับเหมือนตัวรุ่นปีที่แล้วนะครับ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับจอรุ่นปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นจอ Dynamic AMOLED ซึ่งเป็น Dynamic AMOLED รุ่นแรกปีนี้ก็ได้รับการอัปเกรดนะครับวัสดุจอให้เป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ คือเป็นจอรุ่นที่ดีที่สุดตัวท็อปเลยจัดมาให้นะครับในขณะที่ด้านนอกเนี่ยนะครับด้านนอกเมื่อพับฝาลงมาแล้วนะฮะ Z Flip สามเนี่ยเขาจะมีจอด้านนอกของเดิมเนี่ยขนาดหน้าจอเล็กมากครับปีที่แล้วแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วเองก็แสดงผลอะไรได้น้อยนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้ปีนี้มีการอัปเกรดขนาดใหญ่ขึ้นให้มีขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดเก้า นิ้วครับ พอมีขนาดพื้นที่หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับก็สามารถทำอะไรได้มากขึ้นอย่างเช่นเวลาเซลฟี่นะครับเราก็สามารถพรีวิวเห็นภาพขนาดใหญ่ถ่ายรูปได้โดยที่ไม่ต้องกางจอออกมานะครับก็ถ่ายรูปเซลฟี่ในขณะที่พับได้เลย แล้วก็มี notification ข้อความแจ้งเตือนสายเรียกเข้าเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ เกือบลืมบอกเรื่องของ refresh rate หน้าจอครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับมี refresh rate ของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลยเรื่องของความลื่นไหล เราไปต่อกันที่เรื่องของสเปคนะครับผมจะไปเร็วนิดนึงเนื่องจากเป็นการรีวิวมือถือสองรุ่นอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลจะเยอะมากถ้าหากไปช้าๆเนี่ยจะทำให้คลิปมันยาวยืดมากใครดูไม่ทันนะครับไปกรอกลับเอานะฮะโอ้โหใช้คำว่ากรอกลับด้วย <laughs> รู้เลยเกิดยุคไหนนะครับอ่ะเริ่มต้นที่ชิปเซ็ตก่อนเลยนะครับทั้ง Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี และ Z Flip สาม ห้า จี นะครับใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกันเลยนั่นก็คือ Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ตัวท็อปสุดแรงสุดเร็วสุดน่าจะไม่มีข้อกังขาใดๆนะครับสำหรับ ซี พี ยู ระดับ ห้า นาโนเมตรตัวนี้นะครับแล้วก็รองรับเทคโนโลยี ห้า จี ในโมเด็ม ห้า จี ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในท้องตลาดตอนนี้เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเรื่อง ซี พี ยู จบไหมครับจบนะฮะ ไปต่อเรื่องของแรมเลยนะครับ ใน Z Flip สาม ห้า จี นะครับ มีแรม แปด กิกนะครับ แล้วก็ Z Fold สาม ห้า จี แรม สิบสอง กิก แน่นอนครับ เป็นมือถือระดับท็อปจาก Samsung ก็ต้องใช้แรมที่มีเทคโนโลยีสูงสุด นั่นก็คือ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า หลายยี่ห้อหลายรุ่นที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ยังใช้ สี่ อยู่เลยนะครับ ต้องเป็นรุ่นท็อปๆจริงๆ แล้วก็ต้องเป็นผู้ผลิตระดับ Samsung เท่านั้นถึงจะใช้ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นี่นะครับ ต่อกันด้วยเรื่อง ROM นะฮะ ในปีที่แล้วทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยผู้ใช้นะครับมีเสียงติมานิดนึงว่าทำไมมี ROM ให้เลือกความจุเดียวเลย น่าจะมี ROM ให้เลือกความจุแล้วก็เลือกระดับราคาได้ด้วย ปีนี้ Samsung ก็เลยจัดการให้ครับ อย่าง Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี ตัวนี้นะฮะ มี สอง ความจุให้เลือกครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก พอมี ROM ที่เล็กลงนะครับ อย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยก็ทำให้ราคาเขาน่ารักขึ้นมากด้วยนะครับ น่าซื้อมากเลย เดี๋ยวราคาจะบอกตอนท้ายนะครับ ส่วน ROM ของ Z Fold สาม ห้า จี ก็มี สอง ระดับให้เลือกเช่นกัน มี สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ ต่อกันด้วยเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี แบตเตอรี่เท่ารุ่นเดิมปีที่แล้วเป๊ะเลย สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อมกับ fast charge สิบห้า วัตต์นะครับ ส่วน Z Fold สาม ห้า จี แบตเตอรี่น้อยกว่ารุ่นปีที่แล้วนิดเดียว สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ ปีที่แล้วมี สี่พันห้าร้อย ปีนี้น่าจะเป็นที่การออกแบบตัวเครื่องนะ ก็เลยมีขนาดเล็กลงเล็กน้อย แต่ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าชิปเซ็ตก็ใหม่ ระบบ เอ ไอ ก็ใหม่ แล้วก็ ROM กับ แอนดรอยด์ ก็ใหม่ด้วย น่าจะจัดการเรื่องของพลังงานได้ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่น้อยลงไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ไปสเปคกล้องกันต่อเลยครับ เริ่มต้นที่ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี นะครับ รุ่นนี้จะมีกล้องทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกัน เริ่มจากกล้องหลังนะครับ ด้านหลังจะมีกล้องอยู่ สาม ตัว เลนส์หลัก เลนส์ telephoto เลนส์ ultra wide ทั้ง สาม ตัวนี้ความละเอียดเท่ากันหมดเลย จำง่ายมาก สิบสอง ล้านพิกเซล ต่อมากล้องตัวที่ สี่ คือกล้องตัวที่อยู่จอด้านหน้าที่เป็นจอ หกจุดสอง นิ้วจอเดี่ยว ตัวนี้จะเป็นความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลครับ และกล้องตัวสุดท้ายครับนี่คือไฮไลท์เด็ดของ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ตัวนี้เลยนะครับ นี่คือครั้งแรกของ Samsung และเป็นอันดับต้นๆของโลกนี้นะครับ ที่มีการนำเอากล้อง Under Display Camera ครับ หรือว่ากล้องใต้หน้าจอมาใช้ โอ้โห สุดยอดมากๆ เมื่อเรากางหน้าจอออกมานะครับ แต่เดิมเนี่ยจออันใหญ่ขนาด เจ็ดจุดหก นิ้วเนี่ยจะมีรูกล้องหน้าอยู่หนึ่งจุด เป็นรูที่ขัดขวางสายตาเราอยู่ คราวนี้จะไม่มีจุดใดๆมาขวางสายตาเราแล้วครับ กล้องจะลงไปอยู่ใต้หน้าจอเลยนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ Samsung ใช้เนี่ย เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวต้องรอทาง Samsung เข้ามาเปิดเผยนะ ผมส่องดูใกล้ๆ ผมซูมเข้าไปให้คุณผู้ชมเห็นใกล้ๆนะครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณที่เป็นรูกล้องเนี่ยนะฮะ คือกล้องเขาอยู่ใต้จอจริงๆ แล้วเขาใช้เทคนิคที่ว่าเหนือรูกล้องเนี่ยนะฮะ ตรงที่เป็นพื้นผิวจอเนี่ย เหมือนเป็นจอขนาดเล็กๆเป็นเม็ดพิกเซลเล็กๆ มาเรียงเรียงเรียงกัน แล้วก็บังรูหน้าจออยู่ ไม่รู้ว่าใช้เทคนิคอะไรที่จะทำให้กล้องเนี่ยมันสามารถส่องแสงผ่านนะฮะ หรือว่าเก็บแสงจากภาพที่เราถ่ายเนี่ยผ่านทะลุหน้าจอตัวนั้นเข้ามาที่เซ็นเซอร์กล้องได้ยังไง โอ้โห อันนี้ Amazing มากๆ กล้องตัวนี้จะมีความละเอียด สี่ ล้านพิกเซลนะครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายรูปให้ดูนะครับ ต่อมาที่ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี ครับ ตัวนี้มีกล้อง สาม ตัว ด้านหลังมีกล้อง สอง ตัวครับ เป็นกล้องหลักและเลนส์ Ultra Wide ความละเอียดเท่ากันเลย สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งคู่ แล้วเมื่อกางหน้าจอออกมานะครับ ก็จะมีกล้องหน้าที่อยู่บนหน้าจออีกหนึ่งตัว ตัวนั้นก็ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลครับ จบเรื่องของสเปคนะครับ ต่อไปจะเป็นการพูดถึงฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งผมจะเริ่มต้นที่ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี กันก่อนนะครับ มีผู้ใช้ Samsung Galaxy Z Fold สอง ทั่วโลก พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Samsung Galaxy Z Fold นะ จอพับได้แบบนี้จอใหญ่ๆแบบนี้นะ ถ้าสามารถใช้กับปากกา S Pen ขีดเขียนบนหน้าจอได้เนี่ย มันจะสุดยอดมากๆ แล้ววันนี้มันทำได้แล้ว โอ้โหสุดยอดมันเป็นจินตนาการหนึ่งผมเลยนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่พูด ผมบอกว่าเนี่ย Z Fold เนี่ย ถ้าเขียนหน้าจอแล้วใช้ปากกาได้นะ สุดยอดเลยคือมันจะ perfect ลงตัวสมบูรณ์แบบมากๆ แล้ววันนี้ครับ Samsung ได้ทำให้ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี ใช้กับปากกา S Pen ได้แล้ว ขีดเขียนบนหน้าจอได้เลยนะครับ สิ่งแรกที่คุณผู้ชมทุกท่านต้องรู้ก่อนก็คือปากกา S Pen ที่เคยมีมาในอุปกรณ์อื่นๆก่อนหน้านี้ใช้กับ Z Fold สาม ไม่ได้นะครับ มันเป็นคนละความถี่เอามาเขียนแล้วจะเขียนไม่ติดนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องใช้ก็คือคุณต้องซื้อแยก ซึ่งเขาขายแยกนะครับ คุณต้องซื้อปากกา S Pen ซึ่งเขาจะทำมาสองรุ่น เป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อ Samsung Galaxy Z Fold จอพับได้แบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งคือ S Pen รุ่น โฟร์ Edition ตัวแรกนี้นะครับ จะเป็นปากกาที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เขาจะออกแบบมาเพื่อหน้าจอของจอพับได้ตัวนี้โดยตรงเลย คือหน้าจอพับได้เนี่ยมันจะไม่สามารถกดลงไปแรงๆได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น Samsung ก็เลยทำออกแบบมาให้ตัว S Pen โฟร์ Edition เนี่ย ถ้าเราเอามากดลงบนหน้าจอพับได้นะครับ ถ้าเราเผลอกดแรงๆเนี่ย หัวปากกาเขาจะยุบลงไปได้ เพื่อความปลอดภัยของการขีดเขียนบนหน้าจออ่าออกแบบมาโดยเฉพาะเลย แล้วตัว S Pen โฟร์ Edition ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นที่ไม่ต้องชาร์จแบต ก็คือจะไม่ต้องใช้ Bluetooth Connect แล้วก็จะไม่มีฟังก์ชัน Air Action ออกแบบมาเพื่อการขีดเขียนหน้าจอเพียงอย่างเดียวเลย ซึ่งผมว่าหลายคนอาจจะชอบแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่อยากจะมายุ่งยากว่า เอ๊ะ ปากกามันแบตหมดหรือยังต้องชาร์จไฟหรือเปล่า แล้วก็เน้นเรื่องของการขีดเขียนอย่างเดียว ไม่เน้นเรื่องของการสั่งงานมาก ผมว่ามีหลายคนชอบแบบนี้นะครับ เขาขายแยกนะครับ S Pen โฟร์ Edition เนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเวลาเราซื้อมาเราก็ต้องไปซื้อเคสมาด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเก็บปากกาเข้าตัวโทรศัพท์ได้ใช่ไหมฮะ ก็ต้องใส่เคสที่มีช่องเสียบปากกาด้วย Samsung เขามีออกมาขายครับ เป็นชุดมาพร้อมเคสนะครับ เป็นเคสสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold สาม แล้วมีช่องเสียบปากกา S Pen มาด้วย แล้วในเคสนั้นน่ะมีปากกา S Pen มาให้ด้วย ขายเป็นชุดเลย ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าไม่แพงนะ เออ ซื้อตัวปากกาอย่างเดียว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หรือว่าซื้อทั้งเคสมาเลยยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้ว แล้วมีที่เก็บปากกาด้วย กับปากกาอีกรุ่นหนึ่งครับ นั่นก็คือ S Pen Pro ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแบบสูงขึ้นมานิดนึง ความยาวของตัวปากกาก็จะสูงกว่ารุ่น โฟร์ Edition นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์อื่นๆ ที่ใช้ปากกา S Pen อยู่แล้ว เช่น คุณอาจจะเป็นเจ้าของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra แล้วก็คุณอาจจะเป็นเจ้าของ Samsung Galaxy Tab นะฮะ ที่ใช้ปากกา S Pen ได้ใช่ไหมครับ คุณอยากจะได้ปากกาอันเดียวที่เขียนได้ทั้งตัว Z Fold สาม คุณด้วย แล้วเขียนกับอุปกรณ์อื่นๆที่คุณมีอยู่แล้วได้ด้วย เพราะว่าเจ้าปากกา S Pen Pro ตัวนี้นะครับ มันสามารถปรับสวิตช์ความถี่ได้ คือมันจะมี สอง ความถี่ คุณสามารถปรับสวิตช์ความถี่เป็นความถี่ความถี่หนึ่ง แล้วเอาไปใช้กับอุปกรณ์ Galaxy Device เก่าๆของคุณได้นะครับ แล้วพอจะมาใช้กับ Z Fold สาม คุณก็ผลักสวิตช์มาอีกทางหนึ่ง แล้วก็เขียนได้ ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธด้วย คือต้องชาร์จไฟ แล้วก็สามารถสั่งงาน Air Action ได้ เรียกว่าเป็นปากกาที่แบบ full function มากๆเลย ซึ่งปากกา S Pen Pro ตัวนี้นะครับ ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ พอเรามีปากกาปุ๊บเนี่ย โอ้โห ศักยภาพในการใช้งานของ Z Fold สาม ห้า จี ตัวนี้มันจะดีขึ้นมากนะครับ คนที่ได้ลองเขียนหน้าจอแบบผมนะครับ จะรู้เลยว่าพอเรามีหน้าจอที่กางออกมาได้ใหญ่ๆ ระดับ เจ็ดจุดหก นิ้ว เปิดโน้ตขึ้นมาแล้วเขียนจด take note เนี่ย โอ้โห มันมีพื้นที่ให้เราเรียกว่าเขียนได้กันอย่างสบายใจ มีพื้นที่ให้เขียนมากมายนะครับ แล้วเอาไปใช้ในลักษณะงานต่างๆ ก็ work มาก ๆ เลย ช่วงนี้ทำอะไร work from home ใช่ไหมอ่าประชุมวิดีโอคอลทั้งวัน โอ้โห บางคนนี่ประชุมจอหนึ่งจะ take note อะไรจะพิมพ์อะไรก็อยู่อีกจอหนึ่งใช่ไหมครับ นี่คุณใช้ Z Fold สาม ห้า จี ตัวนี้เลย คุณพับเป็น Flex Mode ตั้งขึ้นมา จอตั้งใช้ทำเป็นวิดีโอคอลส่วนด้านล่างเปิดโน้ตขึ้นมาครับ แล้วใช้ปากกา S Pen จด take note นี่ จดบันทึกการประชุม เสร็จแล้วแปลงลายมือของคุณเป็นเทคนะครับ จะ Copy Paste ไปวางตรงไหน หรือจะส่งเมลต่อทำได้สะดวกมาก ๆ ทำงานได้เบ็ดเสร็จในเครื่องเดียวเลย ถือว่า work มาก ๆ ครับ ต่อมาคือฟังก์ชันในการใช้งานแบบ multitasking ครับ นี่ พอเป็น Samsung Galaxy Z Fold สาม นะครับ หน้าจอที่ใหญ่ที่กางออกมาได้ เจ็ดจุดหก นิ้วของเขาเนี่ยทำให้เราสามารถทำงานได้หลากหลายมากๆหนึ่งคือถ้าคุณเปิดแอปเดียวเต็มหน้าจอ โอ้โห พื้นที่ในการทำงานมหาศาล สมมุติว่าคุณเปิดแอปแผนที่ขึ้นมา คุณก็จะเห็นแผนที่กว้างๆเลยใช่ไหมครับ ถือมือเดียวไม่ถนัด คุณพับหน้าจอเข้าไป แอปก็จะมาแสดงผลต่อที่จอด้านนอกนะครับ ซึ่งตัวนี้จะช่วยให้การใช้งานนั้นสะดวกมากขึ้น พอมีหน้าจอใหญ่ขนาดนี้บางคนไม่ได้ทำงานแอปเดียวครับเป็น multitask นี่เปิดหลาย ๆ แอปพร้อมกันเลยนะครับ ที่ด้านบนมุมขวาของหน้าจอเขาจะมีแอป Edge คุณก็ใช้นิ้วปัดเรียกแอป Edge ออกมานะครับ แล้วคุณก็เอานิ้วแตะลากแอปที่คุณต้องการมานะครับ แล้วเอาไปวางจัดสัดส่วนของบนหน้าจอได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเปิดเบราว์เซอร์เอาไปไว้ซ้ายสุดนะครับ เสร็จแล้วด้านขวาเนี่ยผมจะแบ่งเป็น สอง ช่อง ด้านบนเนี่ยผมเลือกเป็น YouTube แล้วกัน นี่ดู YouTube ไปด้วย แล้วเหลือที่ด้านล่างเอาเป็น Facebook แล้วกัน เท่ากับว่าผมจะมีแอป สาม แอปอยู่บนหน้าจอเดียวกันทำงาน สาม อย่างพร้อมกันเป็น Multitask แบบเต็มรูปแบบ ทั้งดูข้อมูลเว็บ ทั้งดูคลิป YouTube แล้วก็เล่นโซเชียลไปด้วยในตัว เสร็จแล้วคุณสามารถ save setting ตัวนี้ได้ครับ เขาเรียกว่า app pair แตะ สาม จุดตรงกลางนะครับ แตะปั๊บเลือก save ก็จะ save ตัว shortcut ตัวนี้เอาไว้ในแอป Edge คราวหน้ามาคุณปัดมาปุ๊บคุณจิ้มที่ตรงนี้จะเปิด สาม แอปนี้ขึ้นมาพร้อมกัน ให้คุณพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย แม้แต่เวลาที่คุณถ่ายรูปบน Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี นะครับ ก็มีวิธีการถ่ายรูปที่ไม่เหมือนกับสมาร์ทโฟนอื่นๆทั่วไปนะฮะ เอาง่ายๆ แค่คุณเซลฟี่บนเครื่องนี้นะครับ คุณก็สามารถทำได้ถึง สาม วิธีแล้ว วิธีที่ หนึ่ง คือคุณพับจอมาใช้จอด้านนอกกับกล้องที่อยู่บนจอด้านนอก สิบ ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นท่าเซลฟี่แบบปกติอ่าอันนี้ basic สุดนะครับ แบบที่ สอง อยากเซลฟี่โดยใช้กล้องหลังไหม นี่พอจอพับได้แล้วมีจอนอกแบบนี้เรากางออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็สลับไปกล้องหลังครับแล้วเราก็ใช้กล้องหลังส่องมาที่ตัวเราแล้วเราก็มองเห็นตัวเองจากจอด้านนอกนะครับข้อดีของการถ่ายเซลฟี่แบบนี้คือคุณสามารถใช้กล้องหลังซึ่งมีถึงสามเลนส์คุณจะใช้เลนส์หลักเลนส์ ultra wide หรือเลนส์ tele คุณก็สามารถเซลฟี่ด้วยเลนส์ต่างๆได้ซึ่งมือถืออื่นๆทำไม่ได้นะคุณไม่เห็นตัวเอง <laughs> ทำได้ก็แบบว่าเดาๆกันไปหรือต้องให้คนอื่นช่วยถ่ายให้พูดถึงเวลาที่คนอื่นช่วยถ่ายให้สมมุติว่าคุณเปิดโหมดนี้นะครับแล้วเอาภาพมาแสดงผลจอนอกแล้วให้คนอื่นถ่ายให้เคยไหมครับคุณผู้หญิงไปเที่ยวนะต่างจังหวัดนะแล้วก็ให้แฟนถ่ายให้แล้วก็กลับมาบ่นแฟนทุกครั้งเลยแฟนเราเนี่ยไม่รู้เป็นไรถ่ายรูปให้ดิฉันนะไม่เคยสวยเลยอะไรเงี้ยนะฮะคราวนี้ครับคุณใช้ Samsung Galaxy Z Fold สาม เปิดโหมดนี้แล้วก็เปิดจอด้านนอกให้เห็นเป็นภาพ preview แล้วให้แฟนคุณถือไว้เฉยๆแล้วคราวนี้คุณปรับท่าโพสเองเลยคุณเห็นตัวเองแล้วเนี่ยคุณอยากจะโพสท่าไหนก็โพสไปเลยถ่ายรูปออกมาสวยถูกใจคุณแน่นอน ปิดท้ายด้วยเซลฟี่แบบที่สามก็คือใช้กล้อง Under Display Camera เลยครับนี่ใช้กล้องที่อยู่ใต้จอตรงหน้าจอที่กลางอยู่แล้วหันเข้าหาตัวเองแล้วก็เซลฟี่แบบมีภาพ preview จอใหญ่ๆบึ้มๆเห็นรายละเอียดครบถ้วนกันไปเลยนี่ step ที่สองในการถ่ายภาพบน Z Fold สาม ห้า จี นะครับก็คือพับหน้าจอครึ่งเดียววางเป็นแนวตั้งแบบนี้แล้วใช้ประโยชน์ของ Flex Mode ครับ Flex Mode นี้ถือเป็นแหม Killer Feature ของ Samsung เลยนะครับมันใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆก็คือพอเราตั้งถ่ายรูปแบบนี้นะครับหนึ่งคือเราได้ขาตั้งกล้องแบบอัตโนมัติก็คือคุณจะเอามือถือตัวนี้ไปวางตรงไหนก็ได้นะครับมันเหมือนมีขาตั้งกล้องไปด้วยมันช่วยการถ่ายภาพคนเดียวเนี่ยบางทีสาวๆไปเที่ยวคนเดียวนะครับแล้วก็ใช้กล้องวางไว้ตรงไหนแล้วก็ถ่ายภาพปรับมุมปรับอะไรได้ตามต้องการเลยนะฮะแล้วคุณก็จะใช้จอด้านบนเป็นภาพพรีวิวขนาดใหญ่ด้านล่างก็แบ่งระหว่างส่วนปุ่มควบคุมกับภาพพรีวิวที่ถ่ายไปแล้วได้เห็นทุกอย่างชัดเจนถือเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีในสมาร์ทโฟนตัวอื่นนะมีแค่บน Z Fold สาม ห้า จี เท่านั้นเลย อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่มีมาตั้งแต่ Samsung Galaxy Z Fold สอง นะครับนั่นก็คือการถ่ายวิดีโอแบบ Auto Frame เลือกไปที่โหมดวิดีโอแล้วคุณเลือกคำสั่ง Auto Frame นะครับทีนี้เวลาคุณถ่ายวิดีโอเนี่ยถ้าคุณอยู่ในหน้าหน้ากล้องคนเดียวหรือเดินมานะครับตอนแรกเนี่ยภาพมันจะกว้างสุดก่อนพอคุณเดินมาปุ๊บเนี่ยวิดีโอเขาก็จะค่อยๆ crop เข้ามาให้เป็นพอดีตัวคุณนี่คือปรับขนาดภาพและเฟรมให้ auto เลยพอมีคนที่สองเข้ามาเพิ่มเขาก็จะปรับขนาดภาพให้ใหม่โดยอัตโนมัติและมีคนที่สามมาเพิ่มก็ทำแบบเดียวกันได้อีกซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ชาญฉลาดมากๆใน Samsung Galaxy Z Fold สาม ตัวนี้นะครับสามารถทำวิดีโอ Auto Frame สูงสุดในภาพนั้นมีคนได้ถึงสี่คนแต่เนื่องจากตอนที่เราถ่ายอยู่นี้นะครับเรายกตัวอย่างได้แค่สามคนเพราะในสตูเรามีอยู่แค่สามคนนี่แหละครับนะฮะก็เป็นที่เข้าใจกันนะว่า Auto Frame ทำได้สี่คนเลยนะเจ๋งมากๆ ต่อไปเป็นฟังก์ชันในการใช้งานของ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี ตัวนี้นะครับ โอ้โห เรื่องแรกที่ต้องพูดเลยก็คือ จอที่อยู่ด้านนอกตัวใหม่ของเขาอันนี้นะครับ นี่คือจอขนาด หนึ่งจุดเก้า นิ้ว พอจอมีพื้นที่ขนาดใหญ่ขึ้น เราก็สามารถทำอะไรกับจอนี้ได้มากยิ่งขึ้น มีประโยชน์มากยิ่งขึ้น เรื่องแรกก็คือ notification โอ้โห คราวนี้มาเลยครับ สองสาม บรรทัดอ่านได้แน่นอน สายเรียกเข้าเนี่ย preview ไอคอนอวตารของคนที่โทรเข้ามาชื่อเบอร์โทรเห็นครบทุกอย่าง เราสามารถดู preview รูปจากจอนี้ได้ด้วย แล้วก็สามารถเซลฟี่ผ่านจอตัวนี้ได้ด้วย นี่วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือ double click ที่ปุ่ม power สอง ครั้งครับ เพื่อเป็นการเปิดกล้อง จึ๊กจึ๊กนี่เปิดกล้องขึ้นมาปั๊บ คราวนี้คุณส่องตัวเองเลยมีจอ preview อยู่ด้านนอกนี้แล้ว คุณสามารถถ่ายเซลฟี่ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องกางมือถือออกมาเลยนะครับ อยู่ในท่าพับแบบนี้เลย สะดวกมากๆ นี่สาวๆผมว่าชอบเลยนะฮะ แล้วเป็นการถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหลังด้วยนะครับ นี่เป็นไง มีประโยชน์มากๆเลยจอนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกางหน้าจอออกมาครับคุณผู้ชม นี่ พอกางหน้าจอออกมาเนี่ย ถ้ากางสุดการใช้งานก็จะเปรียบเสมือนกับสมาร์ทโฟนจอยาวๆใหญ่ๆหนึ่งเครื่องเลย หกจุดเจ็ด นิ้วนะฮะ แต่ถ้าคุณพับลงมาครึ่งหนึ่งแบบนี้เมื่อไหร่นะครับ Flex Mode ทำงานทันที <laughs> Flex Mode นี่มีประโยชน์มากๆนะครับ คือถ้าสมมุติว่าคุณจะใช้ในการใช้งาน คุณจะเปิดแอปขึ้นมาเป็น สอง แอป แบ่งหน้าจอนะครับ เป็น สอง แอป ทำงานพร้อมกัน สอง หน้าจอก็ทำได้นะครับ สะดวกดี บางคนเนี่ยใช้ Flex Mode แบบนี้นะครับ ในการดูหนังฟังเพลง เปิด YouTube ขึ้นมานะฮะ แล้วไม่รู้ว่าจะไปหาขาตั้งมือถือ จะไปหาที่พิงตรงไหน คุณก็พับหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ แล้วคุณก็นั่งดูได้เลย นี่สาวๆนั่งดูซีรีส์เกาหลี โอ้โห ผมว่าถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วพอเราใช้ Flex Mode กับท่าตั้งแบบนี้ในการถ่ายรูป โอ้โห คราวนี้มีประโยชน์ขึ้นมากครับ เพราะว่าอะไร เราสามารถใช้แทนขาตั้งกล้อง เหมือนมือถือเครื่องนี้มีขาตั้งกล้องที่พกติดตัวคุณไปทุกหนทุกแห่ง สาวๆเนี่ยไปเที่ยวคนเดียว ไม่ต้องไปบอกเขาพี่คะช่วยถ่ายรูปให้หน่อย เดี๋ยวจะหาว่าเราไปอ่อยเขานี่ เราตั้งมาเองเลยแล้วเราก็ถ่ายรูปนะ จะถ่าย TikTok ทำวิดีโอคลิป ถ่ายภาพนิ่งอะไรก็ตามแต่กำหนดมุมได้ตามต้องการนะครับ แล้วก็โบกมือ bye bye ให้ถ่ายได้เลย ถือว่า work มากๆนะครับ เป็นฟังก์ชันที่น่าจะโดนใจ สาวๆ ไม่ใช่แค่โดนใจสาวๆ อย่างเดียว หนุ่มๆ ก็โดนใจด้วยนะครับ เพราะว่าหลังๆเขาสีสันนี่ทำดีขึ้นแล้วนะฮะ ให้ดูแบบยูนิเซ็กมากขึ้น ผมว่าผมถือเครื่องนี้ผมก็หล่อใช้ได้ นี่เป็นไง เป็นไงฮะ โอ้โหเจ๋งเลยนะครับ ชอบชอบชอบนี่นะฮะเขาก็มีแอป Edge เหมือนกับตัว Z Fold สาม เลยนะครับ แล้วคุณก็ลากแอปที่คุณต้องการออกมา แล้วก็ทำแอป pair ได้แบบเดียวกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่มีประโยชน์ใช้สอย และพกพาสะดวกมากๆ ทั้งหมดนี้คือ Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี และ Z Flip สาม ห้า จี นะครับ ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมควรจะได้รับรู้นั่นก็คือราคาของทั้งสองรุ่นนี้ครับ อย่างที่บอกเขามี สอง ความจุเนาะ เริ่มต้นที่น้องเล็กก่อนนะครับ Samsung Galaxy Z Flip สาม ห้า จี นะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วน Samsung Galaxy Z Fold สาม ห้า จี มี สอง ความจุเหมือนกันนะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท และความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคา หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ชอบรุ่นไหนชอบราคาไหนอยากจัดแบบไหนไปจัดกันเลยที่ Samsung Brand Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ